สิ่งที่ประเสริฐสูงสุดคือการเข้าไปรู้แจ้งในธรรม เข้าไปรู้แจ้งในความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เข้าไปรู้แจ้งในโลก เข้าไปรู้แจ้งในวัฏฏะสงสาร รู้แจ้งใน <coughs> กฎธรรมดา กฎธรรมชาติ รู้แจ้งในความเป็นไปของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย รู้แจ้งในกรรม รู้แจ้งในการออกจากกรรม <coughs> นะว่านี่คือสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดแล้วสำหรับคนคนหนึ่ง เพราะว่าคนคนหนึ่งเขาไปรู้แจ้งในความในความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สัตว์ทั้งหลายเกิด เพราะว่าอาศัยตัณหาแบบนี้ คิดแบบนี้ กระทำแบบนี้ สังสมอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ ปรารถนาแบบนี้ เกิดแบบนี้ เกิดเป็นนั่น เกิดเป็นนี่ แล้วแต่ สัตว์ทั้งหลาย ผู้เห็นโทษ เห็นภัยแห่งตัณหา เห็นโทษแห่งอุปาทาน แล้วก็เขาไปเห็นความจริงว่า ความปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นจากตัณหาและอุปาทานใด เป็นความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงจังซี่นี่บ่มีอิหยังสิประเสริฐขนาดนี้ดอก และสิ่งที่ทำเหตุให้ สิ่งที่เหตุให้เกิดกุศลสูงสุดที่แพร่แพร่กระจายออกไปแด่หมู่สัตว์ทั้งหลาย คือการให้ธรรมะอันเป็นทาน คนที่ให้ธรรมะเป็นทานใด คนผู้นั้นต้องรู้แจ้งความจริงในธรรมทั้งหลายทั้งปวง รู้แจ้งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง รู้แจ้งกระทำแบบนี้ โลภแบบนี้ อารมณ์นี้ ความคิดนี้ เฮ็ดให้สัตว์ไปเกิดเป็นเปรต แบบนี้ไปเป็นเทวดา แบบนี้ไปเป็นพรหม แบบนี้เป็นเดรัจฉาน ประเภทต่างๆแยกแยะออกมา แบบนี้เป็นสัตว์นรกเนี่ย นี่เอิ้นว่ารู้แจ้งในความจริงของสิ่งทั้งปวง ในความรู้แจ้งล่ะ ก็ถอดถอนหรือปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นได้ แล้วก็นำสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ออกมาแสดง เพื่อให้โลกเห็นตามความเป็นจริง เพื่อให้โลกเกิดความอยู่นำกันร่วมกันโดยสันติ อาศัยความจริงที่เจ้าของรู้มาแล้ว แล้วก็อาศัยสื่อของคำว่าความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อันเป็นเครื่องพูดประสานสมานมิตร ให้สัตว์ทั้งหลายในโลกนะ เกิดความเข้าใจกัน เพราะว่าเฮาฮู้แล้ว ความไปลัก ความไปฆ่า ความไปทำลายเบียดเบียน ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ย้อนกลับขึ้นมาหาตนเอง บ่ไปไสเลย มาหาเจ้าของคือเก่า เนี่ย เฮาก็รู้แล้ว เห็นโทษแห่งความยึดมั่นถือมั่น เห็นโทษแห่งอารมณ์หลายๆอย่างที่มันเห็นโทษ ชี้แจงแถลงไข ใส่ใจพยายามอธิบายเหตุและผลต่างๆนานา เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายเห็นตามความเป็นจริงว่าที่เจ้าของกำลังเป็นทุกข์เนี่ยทุกข์อยู่กับสิ่งใด สาเหตุแห่งทุกข์เกิดจากสิ่งใดที่เป็นอยู่นี่เป็นหนทางแห่งการดับทุกข์นี่เป็นสิ่งที่ทุกข์ได้ดับไปสัตว์ทั้งหลายออกจากทุกข์ได้เพราะว่าการว่างตัณหาและอุปทานตัวนี้ก็ว่าไปนั่นแหละจึงบอกว่าการให้ธรรมทานที่ว่าเป็นทานอันประเสริฐเป็นทานอันประเสริฐเพราะเหตุให้สัตว์ทั้งหลายได้รู้ความจริงสัตว์ทั้งหลายได้รู้ความจริงความจริงเป็นแบบนี้แต่ว่าในการแสดงความจริงต่อโลกนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลผู้นั้นสิรับเข้าไปพิจารณาปฏิบัติหรือกระทำตามบ่นี่ตรงนี้จึงบอกว่าทุกคนถ้าว่ามีเมตตาแล้วกรุณาแล้วมุทิตาแล้วต้องมีอุเบกขาเป็นตัวรองรับเฮาเฮ็ดหยังกับเขาบ่ได้ดอกถ้าเขาบ่นำเขาไปปฏิบัติเอง แม้นเฮาสิรู้แจ้งเห็นจริงขนาดใดก็ช่างแม้นรู้ว่าบุคคลผู้นี้ต่อจากนี้ชาตินี้ไปตายไปนั่นไปเป็นนี่รู้สิ้นสุดลงไปเท่าใดก็ช่างมันเออเฮาสิพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจหรือให้เขาทำตามถ้าเขาบ่กระทำตามเฮาก็เฮ็ดหยังกับเขาบ่ได้ฉะนั้นคำว่าอุเบกขาจึงเป็นที่สุดท้ายแห่งการรองรับแห่งการแสดงธรรมแสดงความจริงบ่ได้บังคับนะเออถ้าที่พูดถึงตามความเป็นจริงแล้วคนนี่นะบ่มีไผสอนไผได้เด้ตัวเองต่างหากเด้ที่จะต้องสอนตัวเองได้ดีที่สุดเอออันนั้นเพิ่นแปลว่าผู้บอกทางเป็นผู้บอกบอกวิธีทำบอกวิธีทำซื่อๆเด้ส่วนเขาสิทำหรือบ่ทำก็เป็นเรื่องของเขาเด้มันบ่มีผู้ใดเข้าไปคุมความคิดของไผได้ในในในได้เด้เออความคิดที่มันอยู่หาตัวตนบ่ได้นี่เออมันบ่อาจสามารถที่เขาไปคุมกันได้เด้บ่คือร่างกายร่างกายนี่สูญฆ่ากันได้ขังได้ตัดข้อทิ่มได้แต่ความคิดนี่บ่ได้ต้องเป็นของไผของมันนั่นแหละจังว่าแม้นเฮาสิแสดงสิ่งที่ประเสริฐเพียงใดก็ช่างถ้าเขาบ่นำไปกระทำเฮาก็เฮ็ดหยังกับเขาได้และตัวเขาเองก็เออเป็นไปตามสิ่งที่เขากระทำนั่นแหละบ่ได้เป็นไปตามอย่างอื่นเลยนะนั่นแหละจังว่าการแสดงธรรมทั้งหมดนี่เฮาบ่ได้บังคับบ่ได้ว่าต้องเชื่อนี่เน้นย้ำประจำเสมออย่าเชื่อให้พวกเจ้าเอาไปพิสูจน์เอาเองจนกว่าว่าสิเห็นแต่ของเองนะหลายๆคนที่ยังไปเชื่อผู้อื่นเด้ออย่างเช่นว่าเขาว่าเขาว่า พวกที่ตายในฌานจะไปเป็นพรหมลูกฟัก จากบ่ล่ะนี่เขาว่าแต่ว่าตัวเองกำลังปฏิบัติในการทำฌานหรือทรงฌานอยู่นั่นน่ะ บ่เบิ่งความรู้สึกตัวเองบ่เป็นหยังจังคล้อยตามจังจังอ่อนไหวไปตามสิ่งเหล่านั้น เฮาบ่ได้ว่าเข้าฌานตายเฮาว่าทรงฌาน ทรงฌาน นี่แหละจังว่าเป็นข้อปฏิบัติที่พวกเฮาพากันเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ให้เบิ่งตัวเองเบิ่งความคิดตัวเองเบิ่งความรู้สึกตัวเองนี่ภาวนาภาวนาคือเห็นความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึกนั่นแหละสิเป็นภพ ความรู้สึกที่พอใจหรือบ่พอใจเป็นภพความรู้สึกสงสัยนั่นเป็นภพ ภพมันเกิดขึ้นในขณะมีชีวิตอยู่แบบนี้ก็เลยว่าน้อมเข้ามาเบิ่งเจ้าของเลยแล้วเฮาสิไปเชื่อเขาเฮ็ดหยัง โตเฮาเองแท้ๆกำลังเฮ็ดอยู่ในจุดนั้นนะ ตัวนี้โตเฮาเองนี่มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าบ่อยากนี่ไหม เออแต่ว่าเฮาหาเครื่องอยู่ของเฮาอันเป็นวิหารพระธรรมหรือเรือนแห่งใจเรือนแห่งความรู้สึกอ่า นั่นแหละ หลักธรรมอันเป็นหลักใหญ่ที่เพิ่นวางไว้เป็นกลางๆแล้ว คือสติปัฏฐานสี่เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในกายกายในกายก็คือลมหายใจแน่นี่ก็เกิดบ่ได้แล้วแม่ภพเกิดบ่ได้แล้วแม่ เวทนาในเวทนาก็คืออาการปิติที่มันเกิดจากความไม่คิดไม่นึกต่างหากเออพออาศัยลมหายใจเข้าสู่เวทนาในเวทนาอันเป็นอุเบกขาเวทนานี่ไหมมันก็เกิดบ่ได้แล้วแม่ ถึงแม้นว่า มันเป็นอุเบกขาลักษณะนั้นเป็นจิตที่บ่คิดบ่นึกบ่รักบ่เกลียดผู้ใดเออมันก็เป็นเป็นจิตแห่งพวกหมู่พรหมทั้งหลาย ไม่มีเพศไม่มีหญิงไม่มีชายบ่เลือกแล้วตอนนั้น ยังเหลือแต่ว่าจะเข้าสู่ความลึก เนี่ยจังว่าการทรงฌานเนี่ย เป็นการ หาวิธีจับ ความผิดของเจ้าของเองหาวิธีจับความคิดของเจ้าของเองที่มันกำลังจะไปก่อความรักและความเกลียดความชังกับบุคคลสัตว์สิ่งของถ้ามันไปปุ๊บ ความคิดนี่ บ่มีรูปร่างตัวตนแต่ว่าอาศัย บุคคลสัตว์สิ่งของ เป็นตัวเข้าไปหา ไปคิดถึงไปจำ นะแล้วก็นึกปรุงแต่งถ้าเกิดอารมณ์ความรู้สึกปุ๊บให้รู้ไว้เลยว่าภพได้เกิดขึ้นนี่ เอออ้าว เกิดแล้วตัวกูนี่ดึงกลับขึ้นมาหาลมหายใจ เนี่ย เฮาทรงฌานเฮาทรงเฮาเพ่งเฮาเพ่งลมหายใจเด้เฮาบ่ได้ไปเพ่งแนวอื่นเด้ เพ่ง นึกนั่นแหละนึกอยู่กับลมเข้านึกอยู่กับลมออกคิดถึงระลึกนึกถึงลมเข้าลมออกระลึกนึกถึงความรู้สึกตัวเองเอาอาการปิติเนี่ยเป็นเครื่องยืนยันเป็นผู้ทรงฌาน เป็นผู้ไม่ห่างจากฌานนี่คือเป็นวิธี แล้วก็ให้ทุกคนนั่นน่ะ พิสูจน์ด้วยตนเองแล้วรู้ด้วยตนเองแล้วเอแน่เฮาอยู่ในขณะนี้ เฮาก็บ่กังวลและเร่าร้อนกับสิ่งใดหนอบ่มีนี่แหม เอาตัวเองได้พิสูจน์ตัวเองสอนตัวเองได้ เฮาก็บ่มีความรู้สึกว่าเกลียดคนนั้นรักคนนี้นะบ่ได้คิดถึงหยังนะเนี่ยคิดถึงกายคิดถึงเวทนาคิดถึงใจของตัวของเอง กายเวทนาจิต นั่นแหละก็รู้กับไม่รู้กันเลยจิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตหรือว่าความรู้สึกอย่างต่างๆก็รวมอยู่ในอันเดียวนี่แหละ เออเบิ่งอยู่ในนี่ เฮาบ่ไปเดือดร้อนกังวลกับไผ ผู้ใดเว้าแนวใดก็สร้างเฮาบ่เข้าไปยืนยันบ่ไปตัดสินบ่หยังกับไผ ความรู้สึกพอใจและบ่พอใจนี่แหมมันดับบ่แห้งอะเด้มันอยู่แค่นี้นึงบ่ได้ยากเด้ เบิ่งความรู้สึกเจ้าของ บ่ฮักไผบ่ซังไผนี่แหม บ่มีความพอใจกับไผดีใจกับไผเสียใจกับไผนี่แหละว่างๆว่างๆแบบนี้ นั่นแหละจังว่าพิสูจน์ด้วยตนเองพวกอ่านมามันพอส่ำนั้นแหละมันบ่จักหยังดอกได้ นึกตึกตองเอาเองโดยโดยคาดคะเนหรือไปฟังมาว่าพรหมลูกฟักอย่างนั้นพรหมลูกฟักอย่างนี้มันเคยเห็นแล้วบ่มันจังมาเว้าเออนี่เฮาบ่ได้ตื่นเต้น เฮาบ่ได้ว่าเฮาบ่เคยเห็นเฮาบอกอยู่ตลอดเลยถ้าบ่เคยเว้ากับผีอย่ามาคุยเรื่องเว้ากับผีถ้าบ่เคยเห็นสวรรค์แต่ละชั้นนรกแต่ละอันเอออย่ามาเว้าอย่ามาคุยเออเดาเอาเบิด เออแม่นสิบวชร้อยพรรษาก็สร้างถ้าบ่เคยเห็นเดาเอาเบิด เดานำหนังสือ จำมาแล้วก็ปรุงแต่งเอาเองตามเหตุผลของเจ้าของเองเด้ เอออันนี้เฮาเห็นเอาเองเบิดเลย บอกแจ้งๆเลยว่าเห็นเอาเองเบิดเป็นเอาเองเบิดเชื่อบ่เชื่อก็สั่งคือกันเด้ล่ะบัดนี้ เห็นมาแบบนี้เป็นมาแบบนี้ เป็นลักษณะนี้จังซั่นก็เว้าไปเบิดเว้าซุมื้อ แล้ว จริงมันก็จริงเฮานี่แหละเฮาบ่ไปจริงกับไผดอกรู้จักบ่ล่ะแต่ว่าเว้าให้ฟังบ่ได้เว้าให้เชื่อ เฮ็ดตามหรือบ่เฮ็ดตามก็สร้างรู้จักบ่ล่ะนี่มันก็มีตัวว่างอุเบกขา เฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็สร้างแล้วนี่เห็นบ่ล่ะคำว่าเฮ็ดก็บ่เฮ็ดก็สร้างแล้วบ่แม่นกู จักว่า เบิดกูมันก็เบิดกรรมตัวรู้จักบ่อีป่า <laughs> เออก็จังซั่นล่ะ เบิดกูก็เบิดกรรมตัวอันใดก็บ่มีของกูจักอย่างได้อยู่นี่แหม เออ เขาด่ามากก็ถามมันเบิ่งไปหยังมึงด่าไผด่ามึงนั่นแหละ เออติกูวันด่ากูก็แล้วตัวจักบ่ล่ะ <laughs> เป็นจังซั่นตัวยากหยัง จังสำบาย <coughs> และสิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่ มีกุศลอันสูงสุดและทำให้โลก เข้าสู่ความสงบสุขสันติได้ก็คือธรรมะ บ่มีหยังสิเป็นประโยชน์และกุศลได้ถึง และประเสริฐมากๆยิ่งกว่าธรรมะบ่มีเพราะว่าเป็นการนำความจริงออกไปแสดงส่วนเขาจะทำตามหรือบ่ทำตามก็ช่างแต่ว่าตัวเองนั่นน่ะจริงที่หลุดพ้นออกไปได้แล้วตัวนี้ต่างหาก เออเฮาบ่ไปหลุดพ้นให้ไผได้เด้อ ตัวเองต่างหากเด้อ นั่นแหละจังว่าทุกคน เขาบ่ปฏิบัติก็อย่าไปอย่าไปสูนให้เขาแหมเขาบ่เชื่อก็จะสูนให้เขาแหมเออ แต่เขาแง่แม่ก็จังถีบไปตัวยากหยังวะเนาะเออ ก็กูเป็นผู้เห็นแท้ๆกูเป็นผู้เข้าไปเห็นกูเป็นเป็นผู้ปล่อยเป็นผู้ว่างเอาเองหรือกูเป็นผู้ยึดเอาเอง เออก็เป็นเรื่องของกูเข้าใจว่าล่ะแต่มันด่ามามันก็ด่าไผด่ามึงแหละเออก็สร้างมันด่ากูจักว่าล่ะ <laughs> ยากหยัง นั่นแหละ บ่มีสิ่งใดที่เฮ็ดให้เฮาหายสงสัยได้ครับ ตัวเองเห็นเองเด้อ ตัวเองเห็นเอง ตัวเองรู้เอง ได้ยินเอง ได้รสรสชาติสิ้นเสียงของตัวเอง รสแห่งใดที่ชนะรสแห่งธรรมในตัวเอง แห่งความเป็นจริงที่ตัวเองเข้าไปกระทบสัมผัสรู้สึกได้ เหมือนตัวเองบ่มีอีก อ่า นอกนั้นไปฟังเขามาซื่อดอก เออ ฟังเขาอธิบายขยายความพรหมอย่างนั้นพรหมอย่างนี้ โอ้ย กูอยากหัว เออ เฮาฟังเบิ่งอยู่ เฮาก็ฟัง เฮาฟังเบิดเลย เฮาฟังไว้ เฮาฟังไว้ใช่ว่า ใส่บ่าแบกหัว รู้จักบ่ <laughs> เออ มันก็รู้จักอยู่ในหั้นแหละ เออ ของผู้นึงก็ไปเห็นมาคือกัน ถ้าอันคือกันปุ๊บ มันบ่ค้านกันเลยเด้ อย่างนั้นอย่างนี้มันบ่ค้านกันเลย ดีบ่ดีไปเห็นกันทั้งเทิงพุ่นล่ะ เนี่ย บ่ได้สะออนไผเด้ เออ โอ้ ท่านมาตัวนี้แหละกันแล้วท่านตัว บ๊ายบาย ไปไผไปมัน ไปเอาของไผของมันเด้อ เท่านั้นหนึ่งเด้ล่ะ นี่เฮาจังเว้าสบายอยู่ อืม ก็มันจริงของเฮาเองไหม เนาะ บ่จริงของสูก็เรื่องของสูนี่ เดี๋ยวจังว่าให้พิสูจน์ด้วยตนเอง อย่าเชื่อใคร แม้นผู้สิบ่เห็นก็ช่างเด้อ แม้นผู้บ่มีอุปนิสัยมาทางนี้ก็ช่างเถอะ เบิ่งความรู้สึกเจ้าของ เบิ่งความคิดเจ้าของ เนี่ย ดูความคิดตัวเอง ไปแล้วน้อ เอากลับมาไว้ในลม ไปอีกแล้วน้อ เอากลับมาไว้ในลม เอาลมเป็นหลักเด้อ รู้ที่บ่มีหลัก รู้ลอยๆ คือรู้บ่อยู่กับฐานแห่งรู้ คือลมนั่นเอง เอาความ เอาลมหายใจน่ะ มาเป็นตัวหลักมันซะก่อน เขาลมแน่ เขาอุณาโลมแน่ ความรู้สึกอาการปิติเนี่ยอยู่แค่นี้ นั่นแหละ อิหยังสิสู่รู้ใจเจ้าของเอง ไปรู้เฮ็ดหยังภาษาใจผู้อื่น เออ เนาะ รู้แล้วก็ได้หยังเด้อนี่ บ่ว่าสิมีได้หยังเด้ แล้วจังว่าพิสูจน์ด้วยตัวเองเด้อ ไผก็ดี แม้นเฮาสิบ่ฮู้บ่เห็นสวรรค์นรกอิหยังก็แล้วแต่ ขอให้เห็นความรู้สึกตัวเอง ว่าตอนนี้กำลังสูนให้ไผ กำลังคิดฮอดไผ เครียดไผ ให้รู้ไว้เลยว่า ตอนนี้ภพเกิดเนี่ย กำลังเป็นห่วงกังวลเร่าร้อนกับสิ่งใด ตอนนี้ก็ภพเกิด เออ ส่วนมาก เรื่องของโลก มีแต่เกิดในอบาย เปรต เห็นบ่ นรก สัตว์เดรัจฉาน นี่แหม การสิเกิดเป็นคนก็เกิดเป็นได้ยาก เป็นเทวดาก็ยากเข้าไปอีก จั่งซั้น หลายๆอย่างที่พวกเฮาได้ยินได้ฟังมา เออ บ่รู้หยังก็ช่างเถอะเด้อ เออ กูบ่อยากได้หยังจักอย่างในโลก เบิ่งความรู้สึกเจ้าของโลด กูบ่อยากได้หยัง กูบ่อยากเป็นหยัง มันก็จบอยู่หม้องนี้หนึ่งเด้ล่ะ ซื่อๆอยู่แหม ซึ้งหลึงอยู่ รู้จักบ่ล่ะ เอาละ พอ